สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกแจ่วหมู รสชาติเผ็ดร้อนเข้มข้นหอมกลิ่นสมุนไพร ทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ พริกแห้ง ตะไคร้ซอย กระเทียม ข่า น้ำมัน น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ก่อนอื่นก็เอาพริกแห้งมาคั่วนะคะแม่ลุงจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะ เวลาคั่วกลิ่นจะได้ไม่ฉุน ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ อยู่ที่เราชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย แต่น้ำพริกสูตรนี้แม่ลุงจะเน้นแต่เผ็ดหน่อยนะคะ แม่ลุงจะเอาสุกประมาณนี้นะ จะไม่คั่วจนพริกสุกไหม้นะคะ เดี๋ยวน้ำพริกจะขม ต่อไปเอากระเทียมมาคั่วแม่ลุงใช้เป็นกระเทียมจีนสักประมาณ 8-10 กลีบ กระเทียมก็คั่วให้สุกหน่อยนะคะ คั่วให้ออกไปทางไหม้หน่อย ตะไคร้ซอยแม่ลุงใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ คั่วอย่าคั่วจนเขาแห้งนะทุกคน คั่วพอให้ส่งกลิ่นหอมก็พอค่ะ ถ้าคั่วแห้งไปจะทำให้ตำให้ละเอียดได้ยากนะคะ ข่านี่ก็เช่นกัน นี่นะคะแม่ลุงจะเอาประมาณนี้ ข่าซอยแม่ลุงใช้ 2 ช้อนโต๊ะ นำทุกอย่างที่เราคั่วเอามาตำให้ละเอียดแม่ลุงจะตำในส่วนของพริกแห้งก่อน พอพริกละเอียดดีแล้วก็ใส่เป็นตะไคร้คั่ว ข่าคั่ว แล้วก็กระเทียมคั่วลงไป ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากตำก็ปั่นเอาก็ได้ แต่แม่ลุงคิดว่านะ ถ้าตำเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมกว่า เตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ตักทุกอย่างที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ เอามาผัดให้หอม ใช้ไฟกลางผัดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง พอผัดทุกอย่างได้ขึ้นสีสวยดีแล้วก็ใส่เป็นหมูสับลงไป หมูสับแม่ลุงใช้ 200 กรัมนะคะ ผัดหมูไปจนกว่าจะสุก จากนี้เรามาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ผัดน้ำตาลปี๊บให้ละลายให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ผัดทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสไหน เผ็ดได้แล้วแล้วก็หวานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงขอเติมเป็นน้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสลงไปอีก เพราะรู้สึกว่าจะขาดเค็มไปนิดนึงนะคะทุกคนแม่ลุงต้องการปรุงให้ออกมารสชาตินัวๆหน่อยนะ ใครชอบกินรสไหนนำก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกแจ่วหมูหรือว่าน้ำพริกแจ่วหมูสับ เป็นเมนูน้ำพริกแบบบ้านๆรสชาตินี่นัวนัวหลายค่ะ คลุกข้าวสวยร้อนๆหรือจะกินกับข้าวเหนียว เนื้อทอดไข่ต้ม แกล้มกับผักสดผักลวกผักพื้นบ้านนะคะ จะทำให้เจริญอาหารสุดๆเลยค่ะ มื้อนี้ข้าวหม้อเดียวก็ไม่เหลือค่ะทุกคนยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ